ดีครับผม
สวัสดีครับแล้วลั่นทุ่งครับผม
ไปขี่รถจะฟังสร้างกันครับผม
เมื่อนี้จะพานุกเกอร์ ไปขี่รถเล่นในของส่างครับ จะไปเรียนสามหมอ นุกเกอร์ เป็นบ่ซวงก็เลยขี่ ไปขี่รถเล่นแล้วก็จะไปล่างรถอีลูซี่พร้อมครับผม
หาเมนูแบบ
แล้วก็ไปหาหยังกิน อยู่สามหมอเพราะว่าเรียนสงกรานต์ไม่ได้ล่าง คือเจ้าของล่างคือ บ่ได้หรอกครับ อาการหนัก รถดำครับ เป็นคราบ เลยต้องไปพึ่ง ร้านอัดฉีด ไปเฮ้า พร้อม
เขาก่อนแรกเขาการขับรถเขาต้องใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อกครับผม นี่ปลอดภัยไว้ก่อนครับผม
เพื่อความปลอดภัยของเขา
แมนครับ คือ หมวกกันน็อกหน่วยนี่ไอ้แฮม เจิมแล้วครับผมบ่เป็นหยังครับคน แต่ว่ารถมุน
หมวกตรงนี้
แดดก็ฮ้อนฮ้อนครับ นี่ อยากใส่หมวกกันน็อกคือกันขาดไม่ได้ไปใส่ขี่รถหัวใส่ มันต้องมีหมวกกันน็อกครับผม มา พร้อมลุย ปั๊บ ครับ ให้นุกเกอร์ลองขับเบิ้งครับเมื่อนี้ให้นุกเกอร์พาสิ่งเลย
เยี่ยม
ให้นุกเกอร์ของซวงเต็มที่รถเมื่อนี้ เลยอาจจะเป็นผู้ถือกล้อง ขึ้นรถ คือตัวเองไม่เคยขึ้นซ้อนนี่มันจะเสียวมากเลยยุงหลังนี่ มันจะสูงกว่าแบบ คนขับ
ตั้งเลยนี่
สตาร์ทเลย
มันก็บ่ติดตัวนี้บ่
อืม ไอ้นุก
โอ้ยบ่เคยขับไปเสีย
เออนั่นแหละ เดี๋ยว เออ ไป
หาไปจะฟังฟัง
บ่ต้องเฝ้ากันเลยเด้อย่านเพื่อน ถ้าคนอื่นขับให้ขี่นี่ผมจะย่านครับแต่ว่าคันตัวเองขับนี่บ่ย่าน
เดี๋ยวมันบ่ ตรงเยียดนะ
มันจะสั่นจังหน่อย กัดออกนอกมา แซงนุกเกอร์ไปแล้วครับคันหนึ่งอย่ายอมอย่ายอมติดตามคนไปเลยเฮา แซงไปอีกคันแล้วโอ้ยกับอ้ายอาทครับนี่บ่ได้แซงอ้ายอาทง่ายๆครับ แค่นี้เอง นี่จะผ่าน เขตกาฬสินธุ์ไปแล้วครับผม คือข้ามสะพานไปมันจะเป็นเขตอุดร นี่คือไดโนเสาร์ แบบ พิพิธภัณฑ์อยู่กาฬสินธุ์ข้ามไปอุดรมันจะเป็น ไหบ้านเชียง เป็นสะพาน ลำพันชาติ นี่ครับผมแยกบ้านเชียงครับผม แล้ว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  มีคนขับลงเลยสนามอีกอยู่ นุกเกอร์ยังบ่ชินปานใดครับผมรถแต่ตัดหญ้าพอเดียว ลูกเปียกเปียกเลย เนี่ยผมฮอดร้านอาชีพแล้วฮ้อน เพิ่มความเย็นครับผม
ได้สองยี่ห้อเลย
สองยี่ห้อเลย อย่าไปเบิ่งเขาเจ้าล้างอาชีพเลย
บ่ได้ บ่ได้โฆษณาเลยครับ
ว่าต้องล้างเลยบ่มีเวลาล้างเลยล้างสงกรานต์ คราบแป้งหนักโพด ก็เลยต้องมาเข้าร้านอาชีพ มันพับได้ครับบ่เป็นหยังเงิน นี่ครับฉีดโฟมล้างน้ำยา ซุ้มเนียนน้ำยามันจะกัดขาบบ่ครับหรือจังไดครับ
จับอยู่ครับพี่ ถ้าว่าถ้าฝังแป้งคักๆก็ออกยากอยู่เด้
อืม
บ่ค่อยออกต้นไหนครับ เพราะตากแดดโดนนะครับ
แป้งก็บ่หลายคือยังรถใหญ่ดอกมอเตอร์ไซค์
แม่นอยู่ทั้งเทื่อมันก็บ่ค่อยจับถ้ารถมันบ่มักจับ ตอนส่วนมากก็เห็นมอไซค์ถือแป้งจับ ดูเทื่อแต่ว่ากระทุนราคามันแพงก็บ่แน่แหละครับ ก็เลย รถ
เพราะว่าตอนที่ขี่ไปเราก็ทาแว็กทาหยังเคลือบไปมันก็อยากไหลผ่านผ่านๆอยู่นะจั่งซี้นะ
รถใหญ่นั่นหว่ามันไปปุ้ยแล้วคันไหนบ่ได้เคี่ยวไป
นี่ครับผม เพิ่นล้างแล้วเพิ่นก็เป่าเพิ่นเช็ด ใหม่กว่าเจ้าของไอ้ล้างเองอยู่ครับเจ้าของล้างเองบ่เป็นตาเบิ่ง คือเคยเช็ดเคยล้างเองก็ บ่เหลี่ยมคือจั่งเพิ่นขัดให้ เพิ่นว่าไอ้ถ้ามีรถกระบะนี่ เพิ่นเคลือบเงาให้ฟรีพร้อมครับแต่ว่าเคลือบเคลือบกระจกบ่ครับหรือ
เคลือบเคลือบเคลือบตัวรถเคลือบเงาเคลือบแก้วไหมครับ
เคลือบแก้ว
เคลือบแก้ว
ร้อยหนึ่งแต่ว่าเคลือบเงาฟรีคันเรามาล้างรถคือร้านอื่นบ่ บ่มีอั่นเคลือบเงาให้ฟรีครับคือร้านนี้ร้านเดียวครับ
ไป
วิมลรัตน์ นี่ครับผมป้ายเพิ่น อยู่สามหมอผู้ใดอยู่สามหมอก็ลองมาแวะร้านอัดฉีดเพิ่นเบิ่งเด้อครับ เพิ่นบริการดีอยู่ครับที่นี่
นี่กาแฟพี่หุ่นไอ้เอาไหม
มีกาแฟมี โอวัลติน หลายอันครับผม คือร้านเพิ่นมาตรฐานครับ รถใหญ่ล้างตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ฮอดรถพ่วง
พวกพวกละพันหา
อืม เดี๋ยวแต่คันราคาไปครับ เทิงตั้งใจพานุเกอร์มาขี่รถในของส่างครับมื้อนี้ ไปรีไสเมื่อกี้นี่ไป ร้อนหลาย คือช่วงนี้คนจะ เอารถมาล้างหลายเพราะว่าเล่นสงกรานต์แล้ว
ไปเลย
เขาเจ้ามาล้างคราบแป้งคราบหยังออก
ไปเลย
ไปไหน
สามคนก่อน
ลูกเขา
เออของกินบ่ได้ไปแต่ละโมง
แบบไม่
เดี๋ยวรอชม ตอนเพิ่นขัดเรียบร้อย แล้วสิพานุกเกอร์ไปเลาะต่อ
เดี๋ยวผมล้างให้พี่
นี่ครับผมเพิ่นล้างเรียบร้อยแล้ว เหลี่ยมเงาสุดยอดครับ เอาพี่ฝากร้านนะครับจังไดบริการจังแน่นี่ครับ ร้านใด
ร้านวิมลรัตน์คาแคร์ค่ะ เข้ามาเลยข้างปั๊มน้ำมันบางจากตรงข้ามวิไลไฮเทค ทางออกไปสามไส้
มีโปรโมชั่นหยังแหน่ครับ
ช่วงนี้มีเคลือบเงาฟรีค่ะ
อืมขันเคลือบ
ล้างรถใหญ่คือคันละสองร้อยเคลือบเงาฟรีมอไซค์กับแปดสิบกับร้อยเคลือบเงาฟรี
นี่ครับผมแวะมาอุดหนุนเพิ่นได้
ค่ะ
ถ้าอัดฉีดถ้าอัดฉีดด้วยครับเครื่องเงาฟรีถ้าถ้าบ่อัดฉีดเท่าล่างราคาร้อยหนึ่งราคาทำ
ครับผม
นี่นะครับราคานี่
ครับผม ว่างๆก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นครับเพิ่น ล้างเหลี่ยมเงาอีหลีครับผม เดี๋ยวจะพานุกเกอร์ไป
เอาเลย
เลาะต่อครับผมคลิปนี้ก็ขอจบมาสวัสดีครับ